สวัสดีครับ ผมนาย GSD TZA นะครับผม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า GSD MMD นะครับ วันนี้ผมก็มาทำคลิป เอ่อ พูดคุยอยู่ สาม เรื่องนะครับผม โอเค งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือทุกวันนี้ผมมีอยู่ สอง ช่องนะครับ ก็คือช่องที่หนึ่งเป็นช่องของ GSD TZA ช่องที่สองเป็นช่อง GSD MMD ซึ่งช่อง GSD TZA ทำอะไร ช่องนี้ตามความจริงเป็นช่องหลักนะครับ และช่อง GSD MMD เป็นช่องรองนะครับ ช่อง GSD TZA เป็นช่องที่จะเกี่ยวกับการแคสเกม ธัญญาบอกว่าให้ฉันมาทำไมเนี่ย กะจะมาฆ่าคนเดียวเลยเหรอ โอ้โห ธัญญา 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 อย่างงอน ธัญญา อย่างงอนครับ ครับ ไอ้ซอมบี้เหนื่อยกันเป็นบ้างไหมเนี่ย เหนื่อยเป็นเปล่า เหนื่อยเป็นเปล่า โอ้ย โอ้ จนได้ อ้าฮ่า กูตายเพราะไอ้ตัวเล็กตลอดเลย หรือการพากย์เล็กน้อยนะครับผม ซึ่งช่องนี้ผมก็พยายามมาตลอดที่จะทำมันนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะขอฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผม โอเค ถึงถึงแม้ว่าช่องนี้ผมอาจจะแคสเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบว่าก็อาจจะเล่นไม่ค่อยสนุก แต่ผมก็พยายามนะครับ พยายามที่ทำให้มันดีครับ ดีที่สุดเลยนะครับ ให้ทุกคนได้มีความสุขนะครับ ผมก็พยายามนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะขอฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผม โอเค ก็สามารถกดได้ไปตามลิงก์นี้เลยนะครับ อ่า ก็กดไปตามลิงก์นี้นะครับ โอเคนะครับผม เรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของวิดีโอ แล้วก็โปรเจกต์นะครับผม ซึ่งที่ผมทุกวันนี้ผมทำโปรเจกต์ผมใช้เวลาอย่างน้อยคือ ห้า เดือนนะครับ ถึงจะเสร็จ เร็วกว่านั้นคือ สาม เดือนนะครับ แต่ก็เอาจริงๆ คือมันก็น่าจะได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ก็ได้แค่ประมาณ ห้า เดือนหรือ สี่ เดือนจริงๆนะครับ วิดีโอมีผลนะครับ ยอดวิวมีผลกับผมเหมือนกัน ก็คือถ้ายอดวิว ห้าพัน คือผมจะเริ่มดำเนินโปรเจกต์ต่อนะครับ ต่อจากก็คือต่อจากคลิปที่แล้วนะ คือ ดับเบิลยู โอ พี ที ผมลงตอนที่เท่าไหร่ไว้แล้ว แล้วคือมันถึง ห้าพัน วิวเมื่อไหร่ ผมก็จะเริ่มดำเนินการต่อทันที พอมันไปถึง หนึ่งหมื่น วิวเมื่อไหร่ ผมก็จะเริ่มเร่งโปรเจกต์ตัวเองมากขึ้น อาจจะภายใน สี่ เดือนเสร็จอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดมี สองหมื่น วิว ผมก็จะเร่งตัวเองให้ถึงภายในแค่ สาม เดือนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปถึงแสนนะครับ อืม ก็คือต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าผมก็คนนะครับ คงจะเร็วขนาดนั้นไม่ได้นะครับผม โอเค ส่วนเรื่องของ เอ่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เนี่ยคือผมก็ยังทำอยู่นะครับ แต่คือผมจะหยิบคลิปของคนบางคนมานะครับ เอฟ ซี นี่คือไม่เกี่ยวกับ เอ่อ ตัววิวนะครับ วิวนี่คือเกี่ยวกับโปรเจกต์อย่างเดียวนะครับ ส่วนเอ่อเอ่อคลิปของ เอฟ ซี เนี่ยคือผมเนี่ยจะไปหาคลิปของคนอื่นมาแล้วก็จะมานั่งตัดต่ออะไรให้เสร็จแล้วจากนั้นผมก็จะมาทำเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งผมจะไปสุ่มๆหยิบมานะครับอาจจะไม่ใช่ของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เพียงคนเดียวแต่อาจจะเป็นเกมเมอร์คนอื่นๆด้วยนะครับ อ่าก็ขอให้เข้าใจกันตามนี้ด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ทิ้งโปรเจกต์ เอฟ ซี เลยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้อู้งานด้วยนะครับผมก็ทำงานตลอดนะครับ ซึ่งผมก็รับผิดชอบต่องานของผมเองด้วยนะครับผมโอเคส่วนเรื่องของคนพากย์นะครับ คนที่ต้องการพากย์โปรเจกต์สามารถมาติดต่อผมได้ใน Facebook นะครับ เพราะว่าใน Facebook ของผมเนี่ยอืมก็นะผมก็ไม่ค่อยได้ตอบใครเท่าไหร่แต่คือมาทิ้งข้อความไว้ได้ครับผมจะมานั่งอ่านทีละคนและคือใครอยากจะพากย์คือผมจะหาบทมาพากย์ให้ คือทุกวันนี้มันมีคนพากย์อยู่แล้วก็จริงแต่คือคนพากย์เนี่ยคือเขาอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับผมก็เลยต้องหาคนพากย์คนอื่นมาแทนส่วนคนพากย์หลักๆเนี่ยคือเขายังอยู่ คือคนพากย์หลักๆเนี่ยคือยังไม่ไปไหนซึ่งก็ขอให้เข้าใจกันตามนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มาทักผมในเฟซก็ขอให้ทักกันทีละคนนะครับไม่ต้องทักกันทีห้าหกคนนะครับตอบไม่ทันนะครับผม โอเคนะครับก็จบไปนะครับผม เรื่องสุดท้ายนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม ทั้ง Subscribe Unsubscribe Dislike หรือกดไลค์เม้นด่าเม้นชมนะครับ ทุกคนถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผมนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนอยู่ทุกวันนี้ ผมไม่สามารถมายืนอยู่จุดนี้ทุกวันนี้ได้ เพราะว่าทุกคนคือแรงผลักดันของผมนะครับทุกคนเป็นแรงที่ช่วยให้ผมมายืนอยู่ทุกวันนี้ เพราะผมเองก็ไม่สามารถจะมายืนถึงจุดทุกวันนี้ได้ถ้าผมไม่มีพวกคุณคอยช่วยนะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแค่คลิปเดียวจริงๆที่ผมจะทำมาซึ่งเป็นคลิปขอบคุณนะครับผมจะเอาคลิปนี้ขอบคุณตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอนาคตเลยนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับคงจะมีอยู่แค่นี้ และขอพูดเลยว่าผมขอสาบานเลยนะครับว่า ผมจะขอทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด ไม่ว่าผมต้องเจออะไรในอนาคตต่อไปนี้ผมจะขอทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดอย่างเดียว เพื่อให้ทุกคนได้รับชมวิดีโอของผมไม่ว่าจะเป็นช่อง Cat Game หรือช่อง MMD นะครับ ผมจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน